โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับผม ก็จริงๆหายไปนานเลยนะครับผมที่หายไปเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะเกมมันไม่อัปเดตอ่ะนะครับผมผมบอกตรงว่าผมเนี่ยรอมาเอ่อนานมากนะครับจนผมเนี่ยไปเล่นแกนพีชนะครับจนเวลตันไปแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีอัปเดตมาสักทีนะครับจนในที่สุดนะครับผมทาง Developer ก็ให้ข่าวมาสักทีนะครับผมว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างหมายถึง ก็จะมาเมื่อไหร่นะครับมีอะไรใหม่บ้างเนี่ยเรารู้กันไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีอะไรข้อมูลใหม่ๆแล้วครับผมที่เอ่อผมตกหล่นไปแต่รอบที่แล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสรุปสุดท้ายแล้วล่ะนะครับผมต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปของเอ่ออัปเดตใหม่ที่จะเข้ามาแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีเนื้อหาอะไรในคลิปบ้างผมพาไปดูกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับผมเป็นภาพ คนตกปลานะครับผมเป็นภาพคนตกปลานะครับซึ่งเรื่องตกปลาเนี่ยจากที่เห็นตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นว่ามัน มันเหมือนเดิมนะครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับมันการตกปลาเนี่ยมินิเกมเหมือนเดิมแต่ว่าทาง developer เนี่ย เหมือนเขาได้บอกว่าเขาอยากจะอธิบายเรื่องระบบการตกปลานะครับแสดงว่ามันอาจจะมีระบบการตกปลาใหม่ขึ้นมาอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าการตกปลาเนี่ยน่าจะมีอะไรใหม่ขึ้นมาไม่งั้นเขาไม่เอามาใส่นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็แปะไว้เฉยๆนะครับผมเป็นระบบเล็กๆน้อยๆนะฮะเรื่องที่สองนะครับผมเป็นเรื่องของปานหมอกนะครับที่ผมได้พูดมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนแล้วนะครับผมก็จะเห็นตามภาพนี้เลยนะครับที่เขียนว่า you miss mastery นะครับ level up คืออ่า mastery ของหมอก level up นั่นเองนะครับผมก็คือแน่นอนแล้วล่ะนะครับว่าหมอกเนี่ยมาชัวร์นะครับผม แล้วก็อย่างที่สามนะครับผมจะเป็นเรื่องกรงเล็บนะฮะนี่กรงเล็บอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีนะครับผมว่ากรงเล็บเนี่ยเป็นอาวุธของฝั่งของ Demon นะครับผมซึ่งทาง developer เนี่ยได้ทำการยืนยันนะครับว่าอาวุธแต่ละเล่มนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธเวอร์ชันหน้าๆก่อนนะครับยกตัวอย่างนะครับกรงเล็บเนี่ยกรงเล็บใหม่อันนี้นะครับผมเราจำเป็นก็ต้องมีกรงเล็บแรกก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการอัปเกรดขึ้นไปอีกเป็นอาวุธอีกขั้นหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าอาจจะรวมถึงดาบของ Slayer ด้วยก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย ทาง developer ได้แนะนำเราว่าเราจำเป็นนะครับเราควรไม่จำเป็นเราควรที่จะมีอาวุธทุกอย่างก่อน Update หนึ่งจะมานะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังขาดอะไรนะครับใน Update หนึ่งที่เอาไปซื้อเอาไปแลกแร่เนี่ยนะครับผมเราควรที่จะเริ่มฟาร์มแล้วก็เก็บทุกอย่างให้ครบก่อนนะครับผมใน Update หนึ่งนะฮะต่อไปนะครับผมเป็นภาพนะฮะที่ sneak ออกมานะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการ confirm ทุกอย่างในเกมนี้แล้วนะครับผมว่าอะไรจะมาใหม่บ้างนะครับในส่วนของอ่าอ่าปานนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบัตร Demon Art นะครับผมซึ่งภาพแรกนะครับผมจะเป็นภาพเอ็นมูเลยนะครับผมเดียวๆเลยนะครับผมซึ่งภาพเนี่ยมันก็จะไปเขียนมีคอมมิชชั่นข้างล่างนะครับซึ่งทางตัว developer admin เนี่ยนะครับผมได้เขียนในการบรรยายนะครับว่าเป็นภาพคอมมิชชั่นนะครับผมเพื่อใช้เป็นภาพปก นะครับผมอ่ามันเขียนมันเขียนไว้ว่าเป็นอ่าคอมมิชชั่นนะครับผมเป็นคอมมิชชั่น thumbnail แล้วก็ไอคอนนะครับผมซึ่งตัว thumbnail และไอคอนเนี่ยก็คือเป็นตัวอ่า อ่าตัวอ่าอย่างอย่างอย่างสมมติปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นภาพนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเราอัปเดตหนึ่งมานะครับตัว thumbnail ก็จะเปลี่ยนเป็นภาพอื่นนะครับแต่จะเป็นภาพไหนเราก็มาดูกันนะครับผมซึ่งตัวแรกเนี่ยก็คือ เอ็นมุ นะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมว่าตัว รถไฟเนี่ยรถไฟเนี่ยก็จะมีตัวเอ็นมูเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นปีศาจตัวหลักนะครับผม อ่าแล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับอีกภาพหนึ่งก็จะมี Slayer สามคนนะครับก็จะมีตัว เรนโกคุนะครับผมแล้วก็มีตัวปานหมอกนะครับแล้วก็อิโนสุเกะนะครับส่วนปีศาจเนี่ยก็จะมีเป็นอาคาสะนะครับกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ ตัวทันจิโร่เนี่ยได้จัดการสังหารเป็นตัวแรกนะครับที่เขาทำการโซโล่ไปได้นะครับเป็นตัวที่มุดดินได้นะครับที่มีสามตัวพี่น้องกันนะครับผมซึ่งในภาพนะครับผมรวมสองภาพนี้นะครับเราก็ได้ครบทั้งหกอันแล้วนะครับผมซึ่งอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยทางปีศาจเนี่ยก็ยังไม่ confirm นะครับผม แต่ทางฝั่งของ Slayer เนี่ยก็เอามาครบเลยนะครับผมทางด้านปานไฟนะครับปานหมอกแล้วก็ปานสัตว์ป่านะครับผมในฝั่งของฝั่งปีศาจก็จะมีเอ็นมุนะครับผมในภาพนะฮะแล้วก็จะมีอาคาสะแล้วก็บวกกับเจ้าปีศาจในโคลนนั้นด้วยนะครับ อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะครบแล้วนะครับสาม สามนะครับผมซึ่งจากที่ให้ผมเดาเนี่ยก็น่าจะเป็นสามอย่างเจ้าหกตัวนี้แหละนะครับผมที่จะเข้ามาในอัปเดตต่อไปนั่นเองนะครับผม แล้วเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของวันที่จะอัปเดตนะอ่าตอนนี้ทาง Developer เนี่ยได้ทำการปล่อยออกมาเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับผมเขาจะเขียนว่า Update หนึ่งเนี่ยจะปล่อยในช่วงกลางเดือนนะครับผมกลางเดือนนี้นะครับ อ่ากลางเดือน October นะครับผมหรืออาจจะไปช่วงปลายเดือนเลยก็ได้นะครับผมอ่าเขาก็พยายามที่จะทำให้เร็วมากที่สุดนะครับแต่ว่าทีมมีทีมงานของเขาเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นนะครับผมในชีวิตจริงในในชีวิตประจำวันของผู้พิแกนะครับ in real life นะครับผม แล้วก็ในอ่าส่วนของ showcase เนี่ยนะครับจะเริ่มทิ้งนะครับผมจะเริ่มมี showcase เนี่ยปล่อยออกมานะครับในช่วงอาทิตย์ นะครับผมในช่วงอ่า มันเขียนว่า showcase will start drop in less than a week นะครับผมคือภายในอาทิตย์หนึ่งนะฮะจะมาแน่ๆนะครับ showcase แล้วก็ trailer เนี่ยก็จะตามมาพร้อมกับการบอกวันที่ปล่อยออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับใครที่ไม่เคยกด subscribe ทางช่องของทางตัวเจ้าของเกมนี้นะครับก็ไปกดไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางฝั่งของ showcase กับ trailer เนี่ยน่าจะไปลง YouTube ในนั้นนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับผมมันจะมีโค้ดแจกมาด้วยนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้ใส่โค้ดซึ่งโค้ดนี้เนี่ยมันตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับผมมันหมดอายุภายใน ผมเช็คก่อนเอาชัวร์นะครับผม ส่วนใหญ่โค้ดเนี่ยหมดอายุภายในสามวันนะครับผมฉะนั้นเนี่ยใครที่อ๋อในใน week หนึ่งโอเคโค้ดนี้อาทิตย์หนึ่งนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดเนี่ยก็สามารถไปใส่ได้นะครับผมโค้ดแรกก็จะเป็นแจก spin นะครับผมทั่วไปนะครับผมแล้วก็รีเซ็ตเผ่าแล้วก็รีเซ็ตปานนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้ description ให้ก็ได้นะครับผมในส่วนของโค้ดถ้าใครยังไม่เคยใส่นะฮะก็ โดยรวมแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของอัปเดตที่มาสั้นๆกันวันนี้นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมก็รอเล่นอยู่แล้วครับแต่ผมก็ไปเล่นเอ่อ Blox Fruits ซะแบบ ไม่ลืมหูลืมตาไปเลยช่วงหนึ่งนะครับผมติดมากๆนะครับผมเล่นจนเวลตันไปแล้วนะครับสามวันนะครับผมเล่นแบบไม่หยุดเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ติดตามรอชมกันได้นะครับสำหรับเกม Project Slayer นะครับ เกมที่ผมเติมตังไปมากที่สุดนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะตั้งตารออัปเดตนี้มานานมากนะครับ ในที่สุดก็มาสักทีนะครับผมปลายปีจนได้นะครับผมยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าเป็นคลิป update หนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมก็ยังไงชอบก็ลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมอยากติดตาม คลิปคอนเทนต์ Project Slayer ก็กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับผมผมจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมในคลิปต่อๆไปยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับผม